สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พวกเราจะมาเล่น map Brookhaven แต่จะมาแบบ คนดี คนดีจริงๆคนดี คนดีครับ เออบอกบอกเลยบอกเลยเดียวกว่าครับผมผมจะมาเป็นโจรห้าร้อยนะครับ ผมโจรห้าร้อย อืมดังนั้นเรามาเริ่มกันหาชุดกันเลย อ่านี่ไงเจอแล้ว โจรห้าร้อยต้องแนบเนียนเนาะ เรียบร้อยเสร็จละไป เป๊ะเป๊ะเป๊ะ อะไรเนี่ยห้องเยี่ยมญาติ รับสมัครตำรวจอีกสามคน ภายนอกห้ามเข้า What ภายนอกห้ามเข้า What the อืมเช่าห้องได้ราคาหนึ่งบาท
ว้าว
บ้านอย่างหรูเลย บ้านเก่าเก่า เก่าเกินไปไม่เอา เอาบ้านดูร่ำรวย ร่ำรวยมีเงินทอง อืม ปึ๊บ เอาละ เจ้าของบ้าน K A F F K เสร็จโจละ ระเบิดอยู่ไหน อันนี้ ระเบิดเลยครับ ปุ๊บ วางครับ ได้ละโอ้สบาย โอ้ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อืมโจรห้าร้อยไม่มีรถ รอแป๊บหนึ่ง เสกรถก่อน อืม ต้องรถแบบนี้เลย เอารถแบบนี้เลย ดำ สาม สามฟ้องร้อง อะ อัยการ อัยการยาดา ตกใจ ห้องศาลคดี ห้องห้องน้ำของศาล มีแค่ชักโครกเดียว ไม่มีอ่างอาบน้ำ ตลก อะไรนะ ตู้เซฟ เปิดอยู่ สวยเลย มีมีคนบอกให้ ตู้เซฟเปิดอยู่ เสร็จโจรนะ ได้แล้วเว้ย อืม หืม แล้วเมื่อกี้เราระเบิดทำไม เออจริงด้วยระเบิดทำไมวะ ไปหาบ้านต่อก่อน อืม ไม่มีใครอยู่บ้านเสร็จโจร อุ้ยไม่อยู่อยู่ อันนี้อันนี้บ้านอะไรเนี่ย อือหือบ้านน้อยโคตรๆอะไรอะ ตำรวจฮะ ตำรวจห้ามเข้า อ่าตำรวจ ออกเกมใช่แล้ว เฮ้ยคือเสื้อจากแป๊บโฮ What is this? What? อันไหนปิดปิดม่านเลยเจ้าของบ้าน ปิดต่อหน้าเลย ตอนห้าเราก็ต้องกินข้าวปะ แต่จะกินข้าวแบบไม่ธรรมดา เอาไปใส่หม้อเปี้ยง แล้วก็ ควันขโมง ใส่เงินเข้าเข้าไปอีกเพื่อเพื่อความอร่อย อืมโอ้ไฟลุกแล้ว ไฟลุกแล้วไฟลุก ไฟไฟลุกไฟลุก ไม่ไม่ไม่สนจ้า ไฟไหม้ไปเลย อืม ร้าน ร้านไอติม ไม่มีใครอยู่ แม่กด เอาไอติม ขโมยขโมยวะ เขาหายไปไหนแล้ว มองว่าเขาจะปิดมาอีกไหม เฮ้ยเจ้าของบ้านเปิดแค่ประตูนิดเดียวเอง อันนี้คืออะไรอ่ะ Brookhaven Invert Where โคตรยากเลย โอ้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ให้คล่อง อุ้ยเช้าแล้วไปเอาเฮลิเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ดีกว่า What ต้องต้องต้องไม่น่าแล้ว เออมันต้องอย่างอย่างนี้ โจรห้าร้อย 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 จะเราจะได้ดังๆ เราไปได้รหัส ที่ แล้ว อืม ทหารของรัฐ หน่วยงาน นายอำเภอทหาร ต้องแบ่งดำดำ ดำเออ เลี้ยวก่อน เลี้ยวกลับไปตรงนู้นเหมือนเดิม เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับไป ไม่ลงแบบธรรมดา ใครปล้นบ้านตายหมดแล้ว ใครปล้นบ้านตายหมดแล้ว อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เออ เจ้าของบ้านเหรอวะ เดี๋ยวเราลองลองลองอ้างลองอ้าง เดี๋ยวลองพิมพ์อ้างอ้างอ้างครับ อ้างเลยครับอ้าง ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองบอกว่าเคเคแล้วแล้วแต่ ออออก้าหัวหน้าแก๊ง ดี สอง หาคนแก๊งสิบเอ็ดคนใหม่ หาบ้านก่อน หลอกง่ายจังเลย อืมอันไหนดีอ่ะ ฮะ ครัวคุณต๋อย ช่วงนี้ครัวคุณต๋อยฮิตมากครับผมผมก็เลยลอง อืม เสกรถก่อนเสกรถโจร เสกรถโจรดีกว่าเรารถเร็วๆ รถมิสเตอร์บีชไหม รถคันรถคันนี้แหละ ถ้าเกิดคนที่แบนผมจะจากบ้านเห็นคลิปนี้นะคงตลกแย่เลย อืม เอ้ย รถจิ๋ว เอาแล้วเป็นไรนะครับ เป็นลมแดดเพราะว่าแดดร้อน โอ้จ้า แดดร้อนร้อน อืมบ้านหลังนี้เริ่มเริ่มเพิ่มแล้วเสร็จเสร็จโจรละ เอาเลยรถหาย เสร็จตกตาย โซ่ เราคือปล้นคนสบาย รวยเละแล้วเว้ย ปล้นปล้นปล้นธนาคารต่อ โอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าเอาออกเลยระเบิดแค่ครั้งเดียวก็หมดแล้ว โอเคได้ละ เร็วเร็วเร็ว อืมตำรวจที่นี่มีไหมนะขอดูในโทรศัพท์ก่อน อืมตำรวจที่นี่ไม่มีอีกสวยแล้วงานเนี้ย อืม ก่อนแล้วก่อนเอาว่าหลังนี้หายไปแล้ว ลบไปแล้ว เจ้าของบ้านลบไปแล้ว มีร้านทั่วเลย เฮ้ย เป็นเด็กร้านเกมซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย มันมาระเบิดบ้าน แต่มันมันคล้ายๆมันระเบิดบ้านปะ แบนเลย เข้ามาบ้านในแบนเลย ร้องเลยแบน ไม่ใช่เรา อันนี้ อันนี้ก็จริง เฮ้ย กำลังจะตายนั่นนั่นนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ยขี่หลังแล้วเว้ย ทำกับกับข้าวกับข้าวกับกับข้าว ดูทีวีดีกว่าว่ามันมีอะไรไหม ไม่ดูทีวีดีกว่า อืมเปิดดิ ตึ๊ก อ๋ออ๋อฮะ เจออะไรอีกแล้วเนี่ยปิดดีกว่าอึ๊บ เฮ้ยเจอตลอด หลอนแล้วนะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมา ปล้นบ้านอีกหลังหนึ่งหลายๆหลังเลยสวัสดีครับ